คือตอนแรกมันได้ยินกระแสมาก่อนว่าพี่สุติดนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะติดเมื่อไหร่หรออะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเหมือนจำได้ว่าเหมือนเพิ่งเจอพี่สุ
อืม
มาเมื่อประมาณแบบวันที่15เดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจเพราะว่าอ้าวพี่สุเป็นเมื่อไหร่ทำไมเราไม่รู้เราเจอเขาเอ๊ะก็เห็นเขาปกติดีนี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแอบงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วพี่สุเป็นแล้วหายแล้วแล้วเราอะ
เออ เออ เออ
ที่ผ่านมาอ้าวแล้วเราต้องกักตัวไหมมันงงๆแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออแล้วแอร์ก็เลยไปตรวจเช็คเพื่อความปลอด
คือแต่ว่าด้วยความที่แอร์ถ่ายงานค่อนข้างที่จะบ่อย
ภัย อืมอืม
ถ่ายทุกวันอย่างเงี้ยมันก็จะมีที่ที่ให้
อืม
swab เลย
อืม
ก่อนเข้าไปถ่ายงานก็คือ swab แล้วก็คือเท่ากับว่าแอร์เนี่ยตรวจอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ2รอบอยู่แล้ว
อืม
เป็นพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยทำให้แอร์รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราคงไม่ติดหรอกเพราะถ้าสมมติติดอ่ะในการตรวจมันก็ต้องขึ้น
อืม ผลต้องออกอืม
แต่แค่งงๆไงก็เอ๊ะ เราเจอมาอันในช่วงนั้นเขาติดหรือยังนะหรือยังไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแต่ผลออกมาเป็นไงคะแอร์ของเราตอนนี้
ของเรารอดค่ะ
เออ
ยังรอดอยู่ใช่
ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ครั้งล่าสุดน่าจะประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันนี้ว่าอะไรอะคุณพี่
วันนี้17
แอร์คิดว่าน่าจะประมาณเธอจำไม่ได้เลยอะ จำไม่ได้อะอาทิตย์ที่แล้วเพราะแอร์ไปทำงานที่ดิวอะไรมาด้วยอะ
อาทิตย์ที่แล้ว เออ วันที่10กว่า
ใช่วันที่10กว่าๆน่าจะประมาณนะคะไปตรวจที่ช่อง3ล่าสุด
อืมจริงๆตอนนี้ก็คือตัวเราเองแบบกังวลใจไหมเพราะว่าอย่างพอเคสพี่สุเองเขาก็ไปมาหลายที่เขาเจอคนมากมายอย่างเงี้ยเรามีความกังวลใจไหมในส่วนของการที่แบบว่าต้องทำงานในวงการแล้วต้องเจอคนเยอะ
คือแอร์ว่าในมุมของการเป็นนักแสดงแอร์ว่าทุกคนน่ะกังวลใจหมดแหละ
อืม
ถูกไหมพี่เพราะว่าเอาจริงๆเวลาที่เราแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะพยายามแต่งหน้าเอง
อืม
แต่ผมอาจจะต้องให้ช่างทำให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือให้เขามา
อืม
touch up ให้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือสมมติว่าเราไปแต่งหน้ากับคนที่เขากับช่างแต่งหน้าที่เขาแต่งคนที่ติดล่ะ
อืมอืม อืม อืม
แล้วคิดอย่างงี้อีก
อืม
การติดกันมันค่อนข้างง่ายมากแต่ว่าอย่างแอร์เองรู้สึกว่าในช่วงเนี้ยละครแอร์ยังไม่ถ่ายถ้าเป็นการถ่ายทำละครแน่นอนแมสเราไม่ได้ใส่
อืม
แต่ถ้าอย่างตอนเนี้ยการเป็นพิธีกรแอร์ทั้งหมดคือใส่แมสหมดมันก็มีความแบบ
อืม
มันก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยแบบไม่ได้นะ
อืม
เราจะกลับไปนั่งนอยอยู่ที่โรงพยาบาลกักตัวอยู่โรงพยาบาลไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะป้องกันนะก็คือแมสนี่แหละ
เออ เออ เออ
เอาให้มัน safe ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพยายามแบบเปิดหน้าให้น้อยที่สุดกินข้าวเสร็จรีบปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอ่ะโอเคตอนนี้ก็คือ safe ปลอดภัย
ใช่ก็คือเราต้องรอด
เออ
คุณพี่นึกออกไหมแต่ทำประกันโควิดฉ่ำมากแต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ฉันต้องรอดฉันจะนอนโรงพยาบาลไม่ได้
เออ วัคซีนก็ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วรอเข็ม2แล้ว
เออ
พร้อมฉีดเลยค่ะคุณพี่เธอฉันฉีดมาเนี่ยก็มีไข้แค่เล็กน้อย
<laughs> เออ อ่า
คุณนิวเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เออเพราะคุณดิวเขามี
ใช่
side effect อยู่
ใช่ของดิวเข็ม2ค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้คือดิวอยู่โรงพยาบาล
รู้สึกว่าจะเข้าไป admit วันนี้ค่ะ
ก็คืออาการดิวเป็นยังไงคะ
วันที่ช่วงที่ไป ที่ไปบางปะอินกับดิวนี่ก็คือ
อืม
มีอาการไข้แบบตลอดเวลาพี่หนูร้อนแบบหนูจัดดอกไม้ร้อนมากดิวคือนั่งสั่นนั่งห่มผ้าแล้วก็หน้าแดงตาแดงเจ็บคอไออะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโหแบบน่าเป็นห่วงแล้วจริงๆอ่ะไปหาหมอมาแล้วด้วยนะคะ
อืม อืม
ให้ยาทางแบบทางเส้นเลือดมาแล้วอะว่ายาแก้อักเสบต่างๆแต่อาการไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นมาแบบ
อืม
นานเหมือนกันนะพี่ประมาณ 4-5 วันแล้วอะ
ก็ยังไม่หาย
ยังไม่หายก็เลยตัดสินใจว่าแบบบอกดิวแอดมิดเถอะ
เออตอนนี้ก็คืออยู่ในการดูแลของแพทย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออ่ะก็เป็น side effect
ใช่จากวัคซีนเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะคะก็อย่าชะล่าใจเพราะอย่างตัวดิวเองเนี่ยเขาบอกว่าแบบเขาอาจจะพักผ่อนน้อยแล้วก่อนหน้าที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็ออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ค่อนข้างรู้สึกว่าก่อนหน้าเนี่ยเข็มหนึ่งมันไม่มี
อืม อืม อืม
side effect เลยไม่รู้สึกเลยพอเข็ม2เขาก็เลยแอบชะล่าใจนิดอาจจะออกกำลังกายบ้างนอนน้อยบ้างทีนี้อาการมันก็เลยขึ้นเยอะมากอะค่ะ
อืม เออเออ อืมก็เลยหนักก็ต้องทำตามที่กรมควบคุมโรคเขาบอกเนอะว่าต้องห้ามอะไรบ้างยังไงบ้างก่อนฉีด
ใช่ ถูกต้องยังไงก็พยายามเคร่งครัดกันนะคะพวกเราจะได้ปลอดภัยนะคะแล้วก็กลับมาสู้ทำมาหากินกันต่อค่ะ
เออโอเค
ถามว่าเครียดไหม เอาจริงๆตัวแอร์เองเนี่ยนะแอร์เป็นคนที่แบบตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยอะพี่หนูเป็นคนที่พยายามไม่มีเรื่องพยายามไม่มีปัญหาพยายามแบบอยู่
อืม
เงียบๆสงบสงบอะไรของหนูมาตั้งนานแล้วเพราะหนูกลัวแบบนี้แหละเพราะหนูไม่แน่ใจว่าในวันหนึ่งที่มีคนแบบ
อืม
มาว่าหนูเยอะๆหนูจะรับได้ไหมเพราะจริงๆที่ผ่านมาในชีวิตยังไม่เคยมีใครแบบว่าหนูเยอะๆหนูยังไม่ค่อยโดนดราม่าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะหนูพยายาม save ตัวเองเพื่อที่จะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น
เออ
เพราะว่าเป็นคนจริงๆเป็นคนอ่านคอมเมนต์
อืม
และเป็นคนคิดมากเป็นคนเครียดนี่ขนาดเรื่องเพื่อนเรายังเครียดแทนเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่แน่ใจอ่ะพี่มันก็เลยรู้สึกว่าเราก็เลยพยายามก่อนทำอะไรพยายามคิด
อืม อืม อืม
ให้ได้มากที่สุดแต่ว่ามันอาจจะครบทุกมุมหรือไม่แอร์ก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ทำให้เราได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืม เออเออมีคิดอยากจะขอปลดระวางบ้างไหมคะกับสื่อในการที่แบบว่าเราเนี่ยเป็นโฆษกประจำตัวดิวอริสรา
คือจริงๆในมุมของการเป็นโฆษกประจำตัวดิวแอร์เฉยๆมากเลยอ่ะมันคือหน้าที่ของเพื่อน
เออ อืม
ไม่ใช่ดิวก็เป็นมะตูมหรือใครก็ตามที่อยู่ในกระแสตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแอร์ก็จะบอกในมุมของเพื่อนแต่ว่าอันไหนที่ผิดเราก็ไม่ได้เข้าข้างคือเรา
อืม อืม อืม
ก็มีการตักเตือนกันแหละหรืออะไรแบบเนี้ยคือเพื่อนพอจะเตือนอะไรได้หวังดีกับเพื่อนยังไงก็คือบอก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือหนูรู้สึกว่าอ่ะสมมติหนูพูดว่าโอเคเพื่อนหนูสำนึกผิดแล้วนะ
อืม
คือการที่หนูออกมาพูดแบบเนี้ยมันก็คนก็จะมองหนูอีกว่าอ่ะไม่จริงอ่ะเพื่อนเธอไม่หรอกเธอเข้าข้างเพื่อนคือหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยอ่ะหนูขอให้เป็นเรื่องของเพื่อนที่ทำหน้าที่เพื่อน
เออ เออ อืม
คุยกันเบื้องหลังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันก็จะมีดราม่าตามๆกันมา
อืม เอ อ่าฮะ
อีกเยอะค่ะแต่ว่าถามว่าจะปลดระวังไหมแอร์ว่าไม่ปลดนะแต่ว่า
เออ อืม
มันก็เคยมีภาวะตอนที่แบบว่าอยู่บ้านนานๆกักตัวเยอะๆมันเครียดเหมือนกันนะคะว่าแบบ
อืมอืม อืม
เฮ้ยนี่คือแบบ เฮ้ยเราทำอะไรอยู่อะในชีวิตอะไรเงี้ยเราต้องการอะไรอยู่ดีๆก็เป็นนะพี่เหมือนพารานอยอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยหนูไปหาหมอเลยสารในสมองในเรื่องของความเครียดมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องกินยาปรับในเรื่องของการนอนอะไรอย่างเงี้ยหนูไปหาหมอเลยมีเหมือนกัน
อืมแสดงว่าแอร์ก็เข้าพบจิตแพทย์
จริงๆไม่ใช่หมอจิตแพทย์ค่ะหนูไปพบกับหมอ anti aging ที่สมมติว่าเขาสามารถเช็คค่าเลือด
อ่า อืม
เช็คค่าสมองได้เลยคือหนูอ่ะจริงๆหนูไปหาอยู่แล้วแหละคือหนูมีการแบบกินวิตามิน
อืม อืม
ของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยหนูก็เหมือนไปนั่งคุยกับเขาเหมือนกันว่าหนูมีภาวะที่หนูนอยนะ
อืม
หนูนอนไม่หลับแล้วหนูคิดมากหนูรู้สึกว่าบางทีมันแบบชีวิตมันแบบ มันเบื่อชีวิตอะหมออะไรอย่างเงี้ยหมอก็อ๋อโอเคเช็คปุ๊บอ๋อเซลาโทนินในสมองต่ำ
อืม อืม อืม
จัดยาให้เลยจัดวิตามินให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมนั้นค่ะ
คือคุณหมอเขามีแบบ วิเคราะห์มันเป็นออกเป็นตัวโรคไหมคะว่าเป็นโรคของความเครียดหรืออะไรยังไงเป็นกลุ่มโรคอะไรยังไง
จริงๆมันเป็น เขาเรียกว่าเหมือนสารในสมองมากกว่าค่ะที่ผิดปกติมันจะมีพวกเอนโดรฟินมีพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่ผิดปกติ อ่า
เซลาโทนินก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
เอนโดรฟินจะเป็นในมุมของความสุขใช่ไหมเซลาโทนินเป็นในเรื่องของความนอยความคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ของอันเนี้ยของหนูมันต่ำกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็เลยต้องกินเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ใช่เหมือนไบโพล่าเหมือนกันนะพี่เพราะว่าหนูเวลาไอเอนโดรฟินอ่ะหนูปกติไงเวลาแบบ alert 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 คุยอย่างเงี้ยแต่พออยู่คนเดียวปุ๊บมันก็จะแบบเหมือนคิดมากนอย
เหรอ เออ เออเออ นอยคิดมากเก็บนั่นเก็บนี่มาคิดอืม
ใช่มันจะค่อนข้างคิดมากเหมือนกันนะคะ
อืม คุณหมอเขามีการบอกแอร์ไหมว่าจริงๆโรคเนี้ยไอตัวของการผิดปกติเนี่ยมันจะนำไปสู่โรคอะไรได้ยังไงบ้าง
คุณหมอก็บอกว่าคือตกใจมากเพราะว่าตอนแรกอะเอาจริงๆยังไม่ได้ถามหมอแต่ว่าไปตรวจร่างกายปกตินั่นแหละเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมออ่านค่ามาแล้วคุณหมอพูดเลยว่าอ่ะช่วงเนี้ยมีนอยไหมมีนอนไม่หลับไหม
อืม อืม
ซึ่งหนูแบบแวบขึ้นมาตกใจว่าเฮ้ยคุณหมอรู้ได้ยังไงอะ
อืม
เหมือนเอาปัสสาวะหนูไปตรวจแล้วรู้เลยเหรอว่าสารในสมองมันบอกได้เลยเหรอว่าหนูนอยหนูเครียดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าหมอจริงที่ผ่านมาในช่วงแบบประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาหนูคิดมากๆแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเบื่อชีวิตจริงๆ
เออ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอคุณหมอโอเคอะถ้างั้นเดี๋ยวปรับยาปรับวิตามินให้ปรับในเรื่องนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเบื่อชีวิตนี่ขอถามแอร์ตรงๆว่าจริงๆมันไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะคิดสั้นใช่ไหม
คือมันไม่ได้รู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตายนะพี่แต่รู้สึกว่าพรุ่งนี้ไม่อยากตื่นอะ
อืม
คิดขนาดนั้นเลยนะ
ไม่อยากตื่นมาเจออะไรละ
เบื่อหลับไปเลย
อยากจะนอนเฉยๆอืม
ใช่เบื่อ อย่างเงี้ยเบื่อจังเลยอะไรก็มันดูเบื่อไปหมดเลยไม่มี passion อะไรในชีวิตเลย
อืม
ร้านก็ต้องปิดนู่นก็ปัญหานู่นนี่นั่นปัญหามันเยอะมากงานตัวเองก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยแบบรู้สึกว่าแล้วเราเป็นคน
อืม อืม
active มากๆเราเป็นคนเจอคนตลอดเวลามากๆพอมันแบบมันเหมือนเอาเราไปนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆบ้านก็กลับไม่ได้
อืม อืม
เจอพ่อเจอแม่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันก็คงมีมาเป็นแวบๆแต่พี่มันไม่ได้เป็นแบบทั้งวันนอยนะมาก่อนนอนก็เอาละ เฮ้ยถ้าพรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นก็ดีเหมือนกันนะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมาเป็นแวบๆอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่
ตอนนี้ดีขึ้นยัง
มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าก็เริ่มพอเราได้ลุกขึ้นมาทำงานเยอะๆมันก็เหมือนลืมเรื่องนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ไม่ไปโฟกัสตรงนั้น
ใช่แอร์ว่ามันอาจจะเป็นภาวะที่เราว่างเกินไปความเครียดมันเลยแบบเกิดขึ้นเยอะค่ะ
เออ อืมอ่ะใช่มนุษย์เธอ
นี่ไงก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
จริงๆ ทุกคนต้องเคยตัว recheck กับทางแบบ ที่หน่วยงานที่เขารับผิดชอบแบบว่าเขาไปแจ้งชาวบ้านหรือยังหนึ่ง
ต้องเช็คดีๆเนาะ
แล้วก็ไม่ควรจะดึงชุมชนด้วยว่าแบบอันต่างจังหวัดอันนี้คือแอร์ก็ยอมรับเชื่อว่าเนี้ยทุกคนพูดก็ดูดีว่าแบบว่าคือเข้าใจคนต่างจังหวัดว่าแบบว่า เขาอะอืม
เอาจริงนะคือในแบบมันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่เพิ่งรู้พร้อมๆเกิดมาก็ง่ายๆไงก็ได้แต่ว่าอย่างเช่นแบบ ขอแต่งงานอย่างเงี้ยมันอยากเป็นภาพจำครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ